สวัสดีครับ ผมสุรศักดิ์สืบจุ้ยนะครับ ก็เป็น แอดมินของเพจ กำยานโอมานเพื่อสุขภาพ และเป็นแอดมินของเพจกัญชงและสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับก็ส่วนตัวก็จะมี Facebook ชื่อ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สุรศักดิ์สืบจุ้ยนะครับ กับมีของที่เพื่อนนะครับ เพื่อนเคยถามผม หลายรอบและนานแล้ว ก็คือกรรไกรไฟฟ้าเนี่ยใช้ดีจริงไหม แล้วก็คุ้มค่าไหม ผมซื้อมาตอนที่จัดโปรพิเศษนะครับ ก็ใน Lazada หรือ Shopee ไม่แน่ใจ <laughs> แต่น่าจะเป็น Lazada มากกว่า เพราะของ อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆ แล้วก็มีทั้งคุณภาพดีคุณภาพ ไม่ดีนะครับ ก็ลองดูคนที่ confirm ว่าใช้แล้วดีไหม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตนะครับ ที่เขาบอกว่า 88 โวลต์ 88 VF นะครับ ก็ เชื่อไม่ได้นะครับ <laughs> แต่กำลังของเครื่องนี้และความคมเนี่ยดีนะครับ ส่วนใครจะซื้อก็แนะนำก็คือ ถ้ามีเงินน้อยหน่อยก็ซื้อตัวเดียวก็ได้ครับ แต่ให้เลือกแบต2ก้อนนะครับ จะได้สลับชาร์จเผื่อแบต1ก้อนเสื่อม ของผมซื้อ2เครื่อง เครื่องละ2ก้อน4ก้อนนะครับ ก็มีเริ่มเสื่อมไปแล้วก้อนหนึ่ง เป็นการชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จเข้านิดเดียว อาจจะ แบตเตอรี่เสื่อม วงจรอาจจะยังดีอยู่ ซึ่งผมไม่ได้เก่งอิเล็กทรอนิกส์ ก็เป็นผู้ใช้ครับ ถามว่าควร ทำยังไงบ้าง ก็คือเวลาใช้แล้วเครื่องร้อนเราควรหยุดนะครับ เพื่อให้จาระบีเนี่ยข้างในได้กลับสภาพเย็น ลดแรงเสียดทานอะไร ซึ่งกำลังของเขาก็ยังดีมาตลอด แต่ว่าข้อปัญหาก็คือเนี่ยครับ ความคมของหน้าใบเนี่ยเราควรมี ตะไบ คาบายนะครับ สัก400เบอร์400หรือเบอร์1000เอาแบบเป็นบางๆนะครับบางแท่งเนี่ยแล้วก็รับ อย่างนี้ รับอย่างนี้ รับอย่างนี้ครับให้คม เราก็จับได้ครับว่าทู่ไหมก็รับด้านเดียว ด้านนี้ไม่ต้องรับ ก็จะคมตลอดนะครับแล้วก็หยดน้ำมันบ้างนะครับฝั่ง ทั้งฝั่งนี้ทุกฝั่งนี้ แล้วก็ การใช้งาน ถามว่าผมเอามาใช้ทำอะไร ผมเนี่ย เนื่องจากว่าเราปลูกกำยานนะครับ เราไม่อยากจะใช้ของที่เป็น ปุ๋ยอินทรีย์เคมี เราก็ถึงพยายามใช้ปุ๋ย อินทรีย์แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะ ทำให้มันรกอย่างนี้นะครับ <laughs> แต่เป็นเพราะว่า บ้านเนี่ยมีพื้นที่น้อยนะครับ เรามีข้อพิพาทอยู่กับสปก.ว่า เขาไม่ยอมให้เป็นถนนสาธารณะกับไฟฟ้าสาธารณะ ทำให้เราไม่สามารถย้ายขึ้นไปได้นะครับ ก็มีความลำบากว่าต้นไม้ต่างๆที่เรา ปลูกเพาะไว้ที่เนี่ยยังไม่สามารถย้ายขึ้นไปได้เพราะถ้าเกิดเจอหน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำเลย ต้องใช้ไฟฟ้าปั๊มเอาไม่อยากใช้น้ำมันด้วยความที่ว่าเราอยากจะเป็น คนยุคก้าวหน้าคือ ไม่ใช้น้ำมันได้ไหม ใช้ไฟฟ้าเพื่อลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ที่ผมปลูกไผ่นะครับปลูกไผ่อันนี้เป็นไผ่เก้าดาวหนามน้อยนะครับแบบไผ่เก้าดาวหนามน้อย จะเห็นว่าข้อของเขานะครับ จะเป็นข้อขาวๆลำตรงมาก แล้วก็ไม่มีหนามหนามน้อยก็คือมีหนามนะครับแต่ว่าหนามน้อยเพลินต้นของผมเนี่ยมันหนามน้อยจนแทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการย้ายต้นอายุ2 ปีนะครับมาลงตรงนี้ จากเดิมที่เคยปลูกบนก้อนหินกองทรายเขาก็ไม่ตายขาดน้ำได้แต่จะไม่ค่อยโตเมื่อใส่เกลือนะครับเกลือทะเลนี่แหละ เกลือที่เป็นขี้เกลือครับมาใส่ เหมือนกับสวนมะพร้าวน้ำหอม เราก็ทำให้ต้นไผ่นะครับ ช่วยบำรุงดินก็คือเขามีใบนะครับย่อยสลาย และก็เอากิ่งก้านเขานะครับกิ่งก้านเขาเนี่ย มาหมักต่อเป็นปุ๋ย แทนกาบมะพร้าวได้แต่เรายังต้องใช้ขุยมะพร้าวสำหรับการเพาะขยายนะครับเพาะขยายข้อชำ ของไผ่เก้าดาวก็ชำข้อแบบนี้ได้เลยครับนี่เป็นไผ่ที่ ยอดเยี่ยมมาก แบบนี้ครับแล้วก็ เอาขุยมะพร้าวนะครับกลบประมาณ5 เซนถึง10 เซน แล้วก็รดน้ำประมาณสัก45 วันหรือ60 วัน ก็จะแตกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ ก็เป็นไผ่ที่น่าสนใจแต่หน่อกินไม่อร่อย <laughs> เท่านั้นเอง ก็ได้ไม้ใช้งานได้ตรึงคาร์บอนนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจส่วน มาที่กรรไกรตัดกิ่งเฮ้ยทำไมมันหยุดเนี่ยครับมันมีสวิตช์อย่างนี้นะครับรุ่นนี้ กด จะได้เสียงอีดแล้วเราก็เริ่ม แงบ เวลาแงบนี่กดแล้ว เขาไม่หยุดนะครับ ระวังนิ้วตัวเองขาดแน่นอน ส่วนผมก็จะมาตัดแบบนี้ครับ นะครับ ตัด แล้วก็หมักเอาไว้นะครับแล้วก็ ทำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะเอานะครับแบบ แล้วก็จะหมักเอาไว้แล้วก็เอา ดินกลบบางๆรดน้ำพอชื้น สักเดือน2 เดือน เดือนหนึ่งหรือ2 เดือนเราก็มาดูนะครับรดน้ำเรื่อยๆให้มันชื้นเราก็จะได้ปุ๋ยเอาไว้รองก้นต้นไม้เอาไปคลุกแล้วก็ใส่ให้ต้นไม้เป็นการ เปลี่ยนนะครับการตรึงคาร์บอน และปุ๋ยเกลือกลับสู่วงจรธรรมชาติ ก็เป็นทริคของคนที่ เรียนวิทยาศาสตร์มาซึ่งอยากจะ ให้ ทุกๆคนครับได้เข้าใจหลายๆอย่างอย่างวิทยาศาสตร์อย่างธรรมชาติไม่ใช่วิทยาศาสตร์อย่างสังเคราะห์จนเกินไปส่วนถ้าใครอยากจะ อุดหนุนผม <laughs> ก็ ลองเข้าไปดูที่ Facebook กำยานโอมานเพื่อสุขภาพครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปกำยานซึ่งเป็นขั้นก้าวหน้าของประเทศไทย แล้วก็เป็นเจ้าเดียวที่ทำอยู่แล้วก็ในอนาคตเราก็จะสร้างสวน ที่ดีกว่านี้แล้วก็ลดการนำเข้าให้ได้นะครับอาจจะเป็นการ สร้างเองทั้งหมด งดการนำเข้า หรือ ทั้งทำนำเข้าแล้วก็ ปลูกต่อเนื่องก็ อยากให้ช่วยๆกันครับถ้า ถึง ราชการ โดยเฉพาะสปก.นะครับหรือฝ่ายมหาดไทย ช่วยด้วยครับ สุรศักดิ์สืบจุ้ยเบอร์โทร 0897736652 ช่วยติดต่อและช่วยดำเนินการให้เพราะ ตอนนี้ได้รวบรวมข้อมูล เพื่อที่จะ ไปส่งชั้นที่ศาลปกครองเพื่อ ช่วยลดความทุกข์ทรมานเนี่ยครับ10 ปีแล้ว ที่ได้ ทำถนนคอนกรีตให้แต่ ที่ที่เราผ่านเนี่ยเขาไม่ให้เป็นสาธารณะ และถนนเส้นนั้น ปู่เป็น อยู่ในกงสีของปู่มาก่อนนะครับเป็นที่สปก.กงสีของปู่ ปู่ได้ให้เป็นถนนสาธารณะไว้ตั้งแต่ ปี 2530 ซึ่งใช้มาก่อนตั้งแต่ประมาณปี 2518 หรือ 11 นะครับตั้งแต่มาบุกเบิกป่า ที่ภูเก็ต นะครับ เราเป็นคนไทย อยู่ที่นี่เชื้อสายผสมไทยจีนนะครับตามปกติของคนภูเก็ต ก็อยากให้ท่านช่วยกันนะครับ เพราะนี่คือเกษตรกรตัวจริง ลูกหลานเกษตรกรตัวจริงแต่เราเรียนวิทยาศาสตร์มาเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ สนใจนะครับแล้วก็ ถ้าอยากรับรู้ความรู้เพิ่มเติมก็กด ติดตามนะครับได้ที่ Facebook กำยานโอมานเพื่อสุขภาพและ Facebook กัญชงและสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ